ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ ห้าสิบ บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมย้อนหลัง สามสิบห้า ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งคือเลข หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าสี่หก เลขท้ายสองตัวบนคือเลข สี่หก เลขท้ายสามตัวบนคือเลข เก้าสี่หก เลขท้ายสองตัวคือเลข หกสอง เลขหน้าสามตัวคือเลข แปดสองสอง และเลข แปดสี่หก เลขท้ายสามตัวคือเลข เก้าห้าหนึ่ง และเลข แปดแปดสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลข สามสามสองหกแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลข แปดเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลข หกแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลข เก้าหนึ่ง เลขหน้าสามตัวคือเลข เจ็ดเจ็ดหนึ่ง และเลข ห้าสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัวคือเลข สองแปดหนึ่ง และเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ รางวัลที่หนึ่งคือเลข หกเจ็ดหกห้าเจ็ดสาม เลขท้ายสองตัวบนคือเลข เจ็ดสาม เลขท้ายสามตัวบนคือเลข ห้าเจ็ดสาม เลขท้ายสองตัวคือเลข หนึ่งหนึ่ง เลขหน้าสามตัวคือเลข เก้าศูนย์เก้า และเลข หกสองศูนย์ เลขท้ายสามตัวคือเลข สี่หนึ่งสอง และเลข ศูนย์เก้าสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลที่หนึ่งคือเลข สามสี่ศูนย์สองหกสี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลข หกสี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลข สองหกสี่ เลขท้ายสองตัวคือเลข หกเก้า เลขหน้าสามตัวคือเลข สามศูนย์สี่ และเลข หกสามสอง เลขท้ายสามตัวคือเลข ห้าสามเก้า และเลข ศูนย์สามสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลข สี่หกหนึ่งสี่หนึ่งสี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งสี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสี่หนึ่งสี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าหนึ่ง เลขหน้าสามตัวคือเลขหนึ่งห้าหนึ่งและเลขแปดเจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวคือเลขสามเก้าห้าและเลขสองแปดสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้าสี่สามหกเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขหกเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสองตัวคือเลขห้าศูนย์ เลขหน้าสามตัวคือเลขศูนย์เก้าหกและเลขสองแปดเจ็ด เลขท้ายสามตัวคือเลขสี่เก้าศูนย์และเลขห้าสองสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าหกหกเก้าเก้าหก เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเก้าหก เลขท้ายสามตัวบนคือเลขเก้าเก้าหก เลขท้ายสองตัวคือเลขแปดหก เลขหน้าสามตัวคือเลขสามห้าสองและเลขสองหนึ่งศูนย์ เลขท้ายสามตัวคือเลขห้าแปดสี่และเลขห้าสองหก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสี่เจ็ดเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขสามเก้า เลขหน้าสามตัวคือเลขหนึ่งสองสามและเลขสองเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสามตัวคือเลขสี่สี่หนึ่งและเลขแปดหกสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขสามหกเจ็ดสามสามหก เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสามหก เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามสามหก เลขท้ายสองตัวคือเลขสองหนึ่ง เลขหน้าสามตัวคือเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งและเลขสามสามหนึ่ง เลขท้ายสามตัวคือเลขสี่สองหนึ่งและเลขหกหนึ่งแปด เตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่ สองตัวบน สองตัวล่าง สามตัวบน เลขหน้าสามตัว และเลขท้ายสามตัว เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี สถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขท้ายสองตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขเจ็ด ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขหก ออกสองครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขสี่ และเลขเจ็ดนำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขเจ็ดหก เลขเจ็ดสี่ และเลขเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขศูนย์ เลขสอง และ เลขห้า เลขท้ายสองตัวบน หลักหน่วยคือเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า เลขแปด และ เลขเก้า นำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ไม่เคยออกมาเรียงใหม่ ได้เลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า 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 แปด และ ห้า เก้า และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขเบิ้ลท้ายสองตัวบนเคยออกในวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมในรอบสามสิบห้าปี คือเลขเจ็ดเจ็ด เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมในรอบสามสิบห้าปี คือเลขเจ็ดหก เจ็ดสี่ และ เจ็ดเจ็ด เลขที่ไม่เคยออกเลย เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมในรอบสามสิบห้าปี นำมาเรียงใหม่คือเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า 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 แปด และ ห้า เก้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขกันได้ เพื่อนำเลขที่เพื่อนๆชอบไปคัดกันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี สำหรับเลขท้ายสองตัวล่าง สถิติเลขท้ายสองตัวล่าง เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสองครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขหก และ เลขเก้า ออกสี่ครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง ออกสองครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขเก้า นำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดอันดับหนึ่งมาเรียงใหม่ ได้เลขหกหนึ่ง หกเก้า เก้าหนึ่ง และ เก้าเก้า เลขท้ายสองตัวล่าง ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขศูนย์ เลขสี่ และ เลขเจ็ด เลขท้ายสองตัวล่าง หลักหน่วยคือเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด และ เลขแปด นำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ไม่เคยออกมาเรียงใหม่ ได้เลขศูนย์ สาม ศู ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดแปด และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสองตัว เลขเบิ้ลท้ายสองตัวล่างไม่เคยออกเลย เลขที่ออกบ่อยนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นในรอบสามสิบห้าปี คือเลขหกหนึ่ง หกเก้า เก้าหนึ่ง และ เก้า เก้า เลขที่ไม่เคยออกเลยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นในรอบสามสิบห้าปี คือเลขศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด และ เจ็ดแปด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขกันได้ เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี สำหรับเลขท้ายสามตัวบน สถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสองครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขสี่ เลขหก และ เลขเก้า ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขเจ็ด ออกสองครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขสี่ เลขหก และ เลขเจ็ด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ด หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหก และ เก้าเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด และ เลขแปด เลขท้ายสามตัวบน หลักสิบคือศูนย์ เลขสอง และ เลขห้า เลขท้ายสามตัวบน หลักหน่วยคือเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า เลขแปด และ เลขเก้า และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปี ได้เลขดังภาพ และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวบนเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี ไม่เคยออกเลขตอง เลขที่ออกบ่อยในวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี คือเลขสี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ด หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหก และ เก้าเจ็ดเจ็ด เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี ที่นำมาเรียงใหม่ด้วยเลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขกันได้ เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี สำหรับเลขหน้าสามตัว สถิติเลขหน้าสามตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขสอง เลขสาม และ เลขแปด ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขสอง เลขเจ็ด ออกห้าครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขสอง นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขสองสองหนึ่ง สองสองสอง สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สามสองหนึ่ง สามสองสอง สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง แปดสองหนึ่ง แปดสองสอง แปดเจ็ดหนึ่ง และ แปดเจ็ดสอง เลขหน้าสามตัวบน ไม่เคยออกในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขสี่ เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขห้า เลขเจ็ด และ เลขเก้า ไม่เคยออกในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขหก เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขแปด และ เลขเก้า ไม่เคยออกในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขห้า และนี่คือเลขที่นำหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยสำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปีมาเรียงใหม่ ได้เลขสี่หกห้า สี่แปดห้า สี่เก้าห้า ห้าหกห้า ห้าแปดห้า ห้าเก้าห้า เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดเก้าห้า เก้าหกห้า เก้าแปดห้า และ เก้าเก้าห้า และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้าสามตัวเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี ไม่เคยออกเลขตอง เลขที่ออกบ่อยในวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี คือเลขสองสองหนึ่ง สองสองสอง สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สามสองหนึ่ง สามสองสอง สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง แปดสองหนึ่ง แปดสองสอง แปดเจ็ดหนึ่ง และ แปดเจ็ดสอง เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันอังคารเฉพาะเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี ที่นำมาเรียงใหม่ด้วยเลข สี่หกห้า สี่แปดห้า สี่เก้าห้า ห้าหกห้า ห้าแปดห้า ห้าเก้าห้า เจ็ดหกห้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดเก้าห้า เก้าหกห้า เก้าแปดห้า และ เก้าเก้าห้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขกันได้ เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังถึงสามสิบห้าปี สำหรับเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัว ออกบ่อยที่สุด ออกสี่ครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขสี่ และ เลขห้า ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขศูนย์ ออกสี่ครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขแปด ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขหนึ่ง เลขสอง และ เลขเก้า ออกสี่ครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง และ เลขสอง ออกสามครั้งในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขสี่ นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขดังภาพ เลขท้ายสามตัวล่าง ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักร้อยคือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักสิบคือเลขศูนย์ และ เลขเจ็ด ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบห้าปี หลักหน่วยคือเลขเจ็ด และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะในวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปีมาเรียงใหม่ ได้เลขหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด และ เจ็ดเจ็ดเจ็ด และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัว เลขตองยังไม่เคยออกเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปี เลขท้ายสามตัวเลขที่ออกบ่อยเฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปี ได้เลขดังภาพ เลขท้ายสามตัวเลขที่ไม่เคยออกเลยและนำมาเรียงใหม่ เฉพาะงวดที่ออกวันอังคารเดือนกรกฎาคมย้อนหลังสามสิบห้าปี คือเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด และ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้ง
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี